여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Jihu React วันนี้นะคะ React นอกสถานที่เป็นครั้งแรกเลยเพราะว่าเดินทางมาต่างประเทศค่ะ แต่ว่าไม่อยากจะหยุด React นะคะ เพราะว่ามันไม่ React ไม่ได้กับ MV ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมาจากรายการ Street Woman Fighter Season 2 ค่ะทุกคนสำหรับเพลงที่แบบโหเผ็ดร้อนมากๆ อย่างเพลง Chili จากคุณ Hwasa นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วนะคะว่าคุณ Hwasa เนี่ยเลือกท่าเต้นของทีมไหนนะคะ ซึ่งผู้ที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือ 1MILLION นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเดาแล้วนะคะว่าแม่เนี่ยน่าจะเลือกท่านี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผลงานการกำกับของคุณ Lia Kim และ 1MILLION นะคะ จะทำให้ภาพรวมของ MV ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอ้ ให้คุณพาดามาเปิดนะ อ๋อใช้ท่านี้ท่านี้โอเค คุณเลดลิกมา Manne Queen มา โอ้ตัวเองเอาท่อนฮุกสมควรแล้ว น้องฮาริมูของเรานี่ใช้ได้เลยนะ โอ้โหคุณโดฮีก็สวยคุณเดบบี้ก็สวย โอ้ Jam Republic มาตรงนี้ แต่ตรงนี้ดีมันดูเป็นแบบจินตลีลาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ไม่มีน้องออดรีของเราเนาะ โอ้โห เลบานี่ใส่กางเกงที่เป็นสไตล์ของเขาเลยนะ อุ๊ย อันนี้ leader ไหม leader เอ้ยมีมากกว่านั้นเนาะ โอ้ leader กับ sub leader คู่กันอีกแล้วนะคะคุณเคิร์สเตนกับคุณพาดา โอ้ย อันนี้มาแบบเนียนมากเลยอะแบบอยู่ดีเข้ามาเลยอะ อ่ะ โอ้ มีท่อนนี้ด้วย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ ขอหยุดก่อน โอ้ยจบแล้วอะนึกว่าคุณ Hwasa เขาจะมาเต้นท่าแบบ Chili Chili เฮียไม่มีอะนึกว่าแบบเขาจะเอาท่านี้มาเต้นด้วย สรุปก็คือมันอยู่แค่ตรงท่อนฮุกท่อนเดียวเนาะ recap กันก่อนนะคะ ในทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย ตอนเริ่มเนี่ยก็คือเขาเริ่มด้วยทีมของเขาเนาะ เป็นภาพของทีมที่เป็นผู้ชนะก็คือ 1MILLION เนาะ แล้วอยู่ดีก็ตัดเข้ามาให้คุณพาดาเป็นตัวเปิดก่อนเลยค่ะ ก็คือให้ทีม Bebe เนี่ยได้มาเปิด ซึ่งมองว่าเขาวางมาได้ดีเลยนะ เพราะว่าอย่างไอตอนท่าที่เขาแบบท่าเนี้ยมันเข้ากับจังหวะแล้วก็ท่อนนั้นมากๆ แล้วถัดมาตามมาด้วย Manne Queen ก็คือเหมือนมัน up level ความเผ็ดเข้ามาเนาะ เผ็ดแบบว่า โอ้โห รองเท้าอ่ะ มาเป็นพริกเลย <laughs> รองเท้าแดงกันหมดเลย แล้วก็แซ่บมากค่ะ ท่าเต้นที่เอามาใส่ตรงนี้ถือว่าทำมาได้ถูกจังหวะมากๆ และพอตัดเข้ามาเป็นท่อนฮุกของ 1MILLION เท่านั้นแหละ โอ้โห ชุดแดงกันหมดเลย คือตอนแรกอ่ะ พยายามมองหาคุณ Amy Park ของเรานะคะ ว่า เอ๊ะ อยู่ไหนนะคะ หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอ คือกลืนไปอยู่ข้างหลังเลยนะคะ แต่ว่าพอเห็นปุ๊บ โอเค สวย สวยทุกคนเลยอ่ะ 1MILLION สวยวันสวยคืน ไม่เข้าใจว่าทำไม น้องฮาริมูก็คือ <laughs> ทำออกมาดีมาก ไม่เรียกฮาริมูแล้วนะ เรียกฮาริมูเลยแล้วกันนะคะ คืออันเนี้ยทำออกมาได้ดี แล้วยิ่งตอนที่แจมเข้ามา แล้วเป็นท่าที่แบบคุณลาทิสมาปิดตาเคอร์เซนแล้วเดินอย่างเงี้ย ไอท่อนเนี้ยทำออกมาดีนะ แล้วเอามาวางไว้ถูกจังหวะพอดิบพอดีใช่ คือมันเป็นแจมนี่แหละที่แสดงแล้วมันถึงนะคะสำหรับท่อนนี้ ถ้าเกิดใช้ท่อนเนี้ยของทีมอื่นๆ มันก็อาจจะยังดูไม่เข้าเนาะ มันอาจจะยังดูไม่เข้าแบบนี้นะคะ แต่ก็เสียดายน้องออโดรี่ไม่อยู่เนาะ ก็เลยไม่ครบองค์เลยนะคะ มีกัน4คนเหงาๆ แล้วพอตัดมาโอ้โหจังหวะเนี้ยประทับใจมาก และคิดว่าเขาทำถูกแล้วที่เขาเลือกเอา Wolf 'Lo มาอยู่ท่อนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำนองมันคือมันใช่ แล้ว Wolf 'Lo เวลาเขาเต้นเนี่ยก็ไม่ฝืนด้วย คือเขาก็เต้นแบบตามสไตล์ของเขาเลย แล้วมันก็ยังเข้ากับเพลงได้อยู่นะ อันนี้ถือว่าวางมาดีนะคะ แล้วก็มาจบที่เลบาของเรานะคะ Lady Bounce นะ ก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน แล้วก็ up stream ขึ้นมา ชอบมากๆตอนที่เอา leader นะคะ มาเต้นด้วยกันโหแล้วยิ่งตอนที่เห็นน้องฮาริมูนะ ก็รู้เลยว่าโอ้ไม่ใช่แค่ leader แล้วนะคะ เพราะว่า sub leader ก็เข้ามาด้วยนะ อันนี้ก็รู้สึกประทับใจมากๆที่เขาให้ซีนหลายๆทีมได้มาอยู่รวมกัน และยิ่งตอนสุดท้ายที่ตัดเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บแล้วเป็นคุณ Hwasa เนี่ย โอ้โห มันตัดได้เนียน คือถ้าไปเทียบกับตอนที่เป็นซีซั่นที่แล้วที่เป็นเจสซี่อ่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีจังหวะแบบทิ้งช่วงประมาณนึง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจ แต่รอบนี้น่าจะตั้งใจเหมือนกันทำให้มันเนียนปุ๊บขึ้นมาแล้วเป็นคุณ Hwasa ก็คือดีมาก จริตจะก้านดีมาก ยิ่งตอนมาเต้นรวมกันนะแบบเพื่อนหญิงพลังหญิง แต่สิ่งที่เสียดายนิดเดียวไม่ได้เต้นท่านี้นะท่านี้ท่านี้นึกว่าเขาจะมาเต้นท่าท่อนฮุกด้วยกันนะกลายเป็นว่าเขาก็มาเต้นโซโล่แต่ก็โอเคใส่แรงเต็มที่ถือว่าทำออกมาดีนะคะแล้วก็ เป็นการจบ MV ที่สวยงามมากๆ มีให้เครดิตชื่อแต่ละคนนะคะ ก็ขอปรบมือให้คุณแม่ Lia Kim ของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่น้อง Hwasa ได้เลือกเขาไป แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ย EP ล่าสุดก็คือ EP ที่ 7 ที่ผ่านมานี้นะคะ เขาได้มีการเปิดเผยเบื้องหลังให้เห็น แล้วก็ดูที่มาที่ไปว่าสุดท้ายแล้วทำไม 1MILLION เนี่ยถึงได้รับเลือกมา แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าตอนท้ายเนี่ยได้มีการประกาศภารกิจใหม่ค่ะ mission สุดท้ายเพื่อที่เข้าสู่ final ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ยังไงอย่าลืมเข้าไปดูเข้าไปโหวตด้วยนะ รอบนี้เนี่ยเวลาในการโหวตสั้นมากๆด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปเชียร์ทีมที่ตัวเองรักทีมที่ตัวเองชอบกันเยอะๆนะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามดูรายการ Street Woman Fighter สามารถรับชมสดได้ทุกวันอังคารผ่านช่องทาง MNET เวลา 2 ทุ่มเวลาไทยนะคะ และถ้าอยากดู React ติดตามได้ที่ช่องของเราเลยนะคะ Diary of Jang Jihoo ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงาน และกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจาก Diary of Jang Jihoo กันนะคะสำหรับวันนี้안녕.